สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาแทงลูกกันให้ดูหน่อยนะครับพอดีลูกศิษย์ขอมานะฮะเราจะมีกัน3แบบนะครับตรงนี้ลูกนี้เราจะเห็นว่ามีแดงลูกหนึ่งนะตรงนี้ติดชิ่งนะฮะตรงนู้นลูกหนึ่งนะสนุกอยู่หลังเหลืองแล้วก็เราจะเห็นฝั่งนี้นะฮะนิดหน่อยแล้วก็ฝั่งนี้นิดหน่อย เราจะแทงพวกนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมขาวจะมาตรงนี้อาจจะจ่อตรงนี้ได้นะฮะผมจะแทงลูกบนสุดที่ติดชิ่งนะครึ่งใบแล้วซ้ายยึดทางซ้ายนะแทงครึ่งใบฝั่งขวาแล้วซ้ายยึดฝั่งซ้ายนะครับ เราจะเอาขาวให้อยู่ตรงนั้นนะฮะเด้งมานิ้วสองนิ้วหรือว่าอาจจะดูดกลับไปติดชิ่งเหมือนเดิมนะครับมาดูครับว่าทำได้ไหม นี่ครับวิธีการป้องกันนะครับ จะสวยงามมากเลยเห็นไหมครับ นี่รูปแบบที่หนึ่งนะครับทั้งหมดจะมี3ลูกนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า จะกันยังไง สมมติว่ามีแดงอยู่ตรงนี้2-3ลูก แล้วแดงอยู่ตรงนี้ลูกหนึ่งนะครับ นี่ แล้วขาวอยู่อย่างนี้นะครับนี่ให้ทุกคนดูนะครับ นี่ ลูกนี้ผมจะแทงปาดหน้าลูกนี้นะครับให้แดงเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ลูกขาวเนี่ยจะแทงไซส์ยึดกลับมาอยู่หลังดำนะครับมาลองดูว่าจะทำได้ไหมนะครับ อันนี้คือแบบที่สองนะครับการป้องกัน ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ นะฮะแบบที่สองนะครับแล้วก็แบบที่สามนะฮะจะให้เพื่อนๆดูนะครับ แบบที่สามอาจจะมีแดงอยู่แถวนี้ก็ได้อยู่แถวนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วก็มีแดงอยู่ลูกนี้ลูกหนึ่ง เห็นไหมฮะ นี่ คนส่วนใหญ่ก็จะแทงสกรูอยู่กับที่นึกออกไหมฮะถ้าเราแทงสกรูอยู่กับที่เนี่ย เราจะไม่ได้ประโยชน์อะไรนะลูกนี้ผมจะคือเหมือนกับว่าเขาแก้ก็อาจจะแก้โดนได้หรือว่าแก้หนีได้ลูกนี้ผมจะแทงแดงลูกนี้ฮะให้ไปจ่อหลุมกลางด้วยแต่ขาวเนี่ย follow เข้ามาติดหลังดำนะฮะมาลองดูนะครับ นี่ครับ การป้องกันที่สมบูรณ์นะครับอันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีออกมาเรื่อยๆนะฮะการป้องกันขั้นเทพนะครับ